เข้ามาในโรงแรม ประตู โอ้โหดูหรูเลยดูหรูเลยดูสิ ดูสิเพื่อนๆดูมีต่างชาติมารอ คนที่พักต่างชาติมาดูสิ นี่ห้องพักรับรอง เพื่อนๆดูห้องพักรับรอง ใช้ได้เลย ข้างในนี้ ดูลิฟต์ อันนี้จะเป็นห้องที่เราเดินเข้ามาครั้งแรกนะครับ ดู ผมให้อย่างน้อยก็4 ดาวแล้วครับเนี่ยครับ นี่ดูห้องพักดูสวยงาม
ครับผมมี smoking มีสปริงเกอร์ มีกล้องวงจรปิด
มีสปริงเกอร์มีกล้องวงจรปิด ทุกชั้น
มีบันไดหนีไฟสองฝั่งซ้ายขวา
บันไดหนีไฟปลอดภัยสำหรับคนแก่ๆที่จะวิ่งหนีไม่ทัน เราจะมาดูห้องตัวอย่าง 9020 นะครับ ไม่ได้ใบ้หวย โอ้ห้องสวยงามมากมีเตียงอย่างทุกอย่างเลยนี่สมคุ้มค่ากับราคาไหมครับ เนี่ยมีทีวีมีอะไรทุกอย่างเขา อันนี้เขาก็ไม่ได้เซตให้เรานะเรามาถึงเราก็มาเปิดทันทีเลยมาเยี่ยมชมกันสดๆเลย นี่เปิดแอร์เย็นฉ่ำห้องดูสวยงาม โอเคมีห้องน้ำก็ไม่ใช่ว่า แบบ ดูมีกุชชี่เหมือนกับที่เราเคยพักประจำทุกที่นะครับ เขาก็มีในห้องนี้ก็จะมีตู้เย็นมีอะไรให้พร้อม
เดี๋ยวผมขอตัวกลับไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนเนาะ
นะ
ครับ
นี่คือห้องอาหาร ตอนเช้า
อันนี้ก็จะทำไข่ดาวอโมเรตสดๆครับตรงนี้
ครับ จะมีเป็นอาหารแบบอเมริกันเอ็ก
ทอดไข่อโมเรตอะไรพวกนี้
ครับผม
แล้วก็ด้านนั้นก็เป็นลายอาหาร ถ้าเกิด80 ถึง 100เนี่ยผมให้ห้องนี้
ครับ ครับ
นะครับ80 ถึง
อันนี้ห้องนี้ห้องใหญ่จัดได้ถึง
100ให้ห้องนี้
80 ถึง 100 ท่านที่นะครับ นี่ครับห้องที่เราจะจัดเลี้ยงงานกัน 80 ถึง 100 ก็จะแต่ถ้าพวกเรามาไม่ถึง 80 ท่านเราก็จะใช้ห้องเล็กกว่านี้ ห้องอยู่ประมาณนี้ นะ ใหญ่กว้างหรูหราหรูหราจริงๆครับนี่ โอเคดู โอเคนี่มีฟอนต์
เวทีก็จะทำต่างหากให้
ครับ เขาอันนี้เขา
อันนี้ 50 60 50 คนสบาย
50 ถึง 60 ท่านนะครับพวกเรา ประมาณนี้นะครับ
ๆเปิดสองห้องทะลุได้ไม่เป็นไรครับ
มีถ้าหากว่ามามากกว่านั้นเราก็สามารถจะทะลุ ฝั่งตรงนี้ได้นะครับ อันนี้มาดูวิวนะครับเราจะต้องเดินไปขึ้นเรือที่เอเชียทีค ห่างจากนี้ไปประมาณ 8-10 นาที ทุกคนจะเห็นชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนั้นนะครับเราจะขึ้นเรือที่เอเชียทีค หลังจากที่ลงจากเอเชียทีคหลังจากลงเรือแล้วเราก็จะมาขึ้นท่าเรือเอเชียทีค จากตรงนี้มาก็จะเห็นฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาคือเราจะอยู่ตรงข้ามกับ เราไม่ได้ติดอยู่ฝั่งติดเจ้าพระยาเราอยู่ตรงข้ามอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ
ตัวเฉียวชน
อันนี้ลานจอดรถนะครับมีทั้งหมด 4ชั้น4ชั้นแล้วมีลานข้างนอกอีกจอดรถได้ประมาณ400คันนะครับ
เป็นตัวตึกนะครับ
สบายนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงเรื่องรถเลยครับ อันนี้ ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ เป็นตึกสูง แต่ดูเก่าข้างนอกดูเก่า เก่าประเภท2ดาวเอง แต่ข้างในนี้4ดาวครับ เหตุผลเพราะว่าเขาติดโควิดเขาไม่มี เขากำลังจะทาสีใหม่